ครับมาเจอกันนะครับในค่ำคืนของวันจันทร์นะครับ นะฮะวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับอัปเดตราคาทองคำนะครับผมเองยังคงออกออเดอร์เป็นหน้า sell นะครับ แล้วก็ได้ออเดอร์แรกอยู่ที่ สองสามสองสี่ นะครับแล้วก็ออเดอร์ที่สองนะครับสองสามสองศูนย์ ซึ่งตอนนี้ราคาก็กดตัวลงมานะครับทำให้ออเดอร์อยู่เหนือ ราคาปัจจุบันก็ได้กำไรกันไปนะครับก็ เซตนี้นะครับเริ่มต้นที่ balance สอง สาม สามสองสี่นะครับสามร้อยยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้โอนไปไว้ wallet กลางแล้วชุดหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งสำหรับกำไรในรอบกลางวันนะครับสิบกว่าเหรียญนะแล้วก็ตอนนี้ก็บวกอยู่แปดเหรียญนะครับสองออเดอร์แล้วก็ วาง take profit นะ โอเคนะครับหลังจากเสียงอาซานสิ้นสุดไปนะครับเมื่อกี้ได้มีการผมได้มีการเปิด take profit ไปก่อนนะครับ ไม้หนึ่งไม้นะครับที่สองสามสองแปดนะครับตรงนี้นะครับนี่ออเดอร์นี้นะครับก็ ตอนนี้ผมมีออเดอร์ sell อยู่หนึ่งออเดอร์สองออเดอร์นะครับแล้วก็มีไม้ buy อยู่หนึ่งเท่ากับครบคู่ไปแล้วหนึ่งนะครับตอนนี้ยังวิ่งอยู่หนึ่งหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็จะปล่อยให้วิ่งนะครับแล้วก็ยังมองหน้า sell อยู่และตอนนี้ได้โควต้านะครับเพราะเราปิดไปแล้วหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมจะวางใกล้ๆตรงนี้ก่อนหนึ่งไม้นะครับหนึ่งออเดอร์นะฮะสำหรับออเดอร์ sell นะครับ sell limit นะครับจะเห็นได้ว่าผม sell limit ขึ้นไปนะครับ ไม้นี้ผมยกขึ้นมาหน่อยนะครับเอาไว้ปลายไส้นี้นะฮะนี่คือการออกออเดอร์นะฮะ ถ้าเกิดว่ากราฟมันกดตัวลงเลยมามาเลยแรงๆเราก็จะได้ระยะนะครับได้ระยะหมายถึงอะไรก็จากจุดราคานี้มาถึงจุด take profit เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อเท่าไหร่ล่ะ ประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับก็สิบห้าเหรียญนะครับสิบห้า ยู เอส ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะแต่ถ้ากราฟนะครับกราฟกลับตัวขึ้นไปนะครับเรามีไม้ sell ดักอยู่ตรงนี้หนึ่งไม้นะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งไม้นะฮะเป็นไม้ที่สามนะฮะอันนี้ไม้ที่สองนะครับแล้วถ้าขึ้นไปอีกนะฮะผมพร้อมนะครับในโซนนี้ที่จะอัดออเดอร์ลงมาถ้าเขาจะเบรกนะครับเพราะฉะนั้นการออกในออเดอร์ในค่ำคืนนี้ก็มองเป็นหน้า sell เริ่มต้นนะฮะ แล้วก็ คาดหวังว่านะครับราคาทองคำนะเรามาดูนะครับว่าเขาจะลงมาทำ new low นะฮะ ที่เขาเคยทำไว้นะครับนี่อันนี้คือ low เดิมนะครับแล้วก็ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะฮะ ขอปรับไปเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับอ่านี่จะได้เห็นชัดๆนะครับในชุดนี้นะครับ โอเค นี่คือ low เดิมนะครับอยู่ที่แปดสิบสามนะครับแปดสิบห้านะฮะบริเวณแปดสิบห้านะครับนะและคาดหวังว่าเขาจะลงมาเคลียร์ประมาณเจ็ดสาม หกสามเนี่ยนะครับก็ยังคาดหวังว่าเขาจะลงมาทำ low นะครับเพราะว่าถ้าเขาขึ้นไปก็อาจจะ sideway นะฮะขึ้นไป sideway อยู่บริเวณนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือเขาจะลงมานี่นะครับ ภาพที่ผมมองเนี่ยผมมองว่าขอให้ลงมาข้างล่างดีกว่านะครับขอให้ลงมาข้างล่างดีกว่านั่นคือแผนการเทรดของผมนะแต่ถ้าเขาจะขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีปัญหาครับเราก็เล่นกันได้เพราะฉะนั้น มันไม่มีใครพอจะรู้อะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินดี้ตัวไหนหรือหรือ อี เอ ตัวไหนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือคาดเดานะครับ ตอนนี้ผมก็คาดเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เปิดเป็นหน้า sell นะครับ แล้วก็ sell เนี่ยผมจะไม่เปิดตามนะครับ ไม่ follow นะครับ จะสังเกตได้ว่า ออเดอร์ sell ผมจะอยู่บริเวณไหล่นะครับ ก็คือแนวต้านนะครับ จะไม่มีมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะ เป็นไม้ sell ไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมจะไม่ follow sell นะครับ แล้วก็เวลากราฟวิ่งขึ้นผมก็จะไม่ buy นะครับ พยายาม buy ให้ได้ ก้นๆอย่างเงี้ยนะครับ กลางๆ ก็ถือว่าสวยก้นๆกลางๆนะฮะ อย่าไป buy สูงเกินนะครับนะ ส่วนใหญ่แล้ว follow นะฮะจะทำให้ buy เราสูงนะครับ แล้วตอนนี้กราฟกดตัวกลับขึ้นไปนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นไประยะ ขอดูแท่งเทียนนะครับ ถ้าขึ้นไป แล้วหมดแรงเนี่ย ผมจะ sell ใกล้ๆนะครับบริเวณสอง สามอีกสักออเดอร์หนึ่งนะฮะพร้อมให้เขาโดนลากนะฮะ เปิดไปเป็นสองก็พร้อมเลย ถ้าเขาจะลากนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ผมพร้อมที่จะเปิดได้แล้วก็พอร์ตยังไปได้อีก หมื่นสี่พัน จุดนะครับ ตอนนี้นะครับ โดนลากได้นะ แล้วก็อยู่บนกำไรนะครับ ห้า ห้า ห้าเหรียญนะครับ อยู่บนกำไรห้าเหรียญนะตอนนี้ โอเคครับ ก็แผนเทรดทองคำคืนนี้นะครับ มองหน้า sell นะครับ ผมมองหน้า sell นะครับ ผมคิดว่าเขาจะทำทำลงไปทำ low ใหม่นะฮะบริเวณเจ็ดสิบสามหรือหกสิบสามนะครับ หรือลงไป test แปดสิบสามอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะมีการยกตัวเพื่อลงจะได้ดูแรงก็เป็นไปได้ หรือการลงของเขาในรอบนี้เพื่อทำให้เขากลับขึ้นไปแบบไม่ไกลก็แรงก็ได้นะครับ มันเป็นได้สองกรณีนะหนึ่งก็คืออาจจะมีการยกตัวขึ้นไปและลงจะได้ดูแรงนะครับนะ ดังนั้นก็เทรดระวังตัวกันด้วยนะครับ แต่ออกออเดอร์สไตล์ผมก็คือเป็น hedging นะฮะ เปิด buy ปิดด้วย sell นะครับ เปิด sell ปิดด้วย buy นะครับ แล้วก็ เทรดแบบมี rebate เพราะฉะนั้นเองเนี่ย และการวางออเดอร์